เอาถ่ายวิดีโอป่ะนี่
เออ
ประมล เอามาตั้งละลูก
ฝนตกพี่น้องเอ้ยบัดนี้
นาเจนเอานี่เอา นาเจนทำงานต่อทีนี้
แต่ตอนนี้เมื่อมาได้เนี่ย
มาหอดอันนั้นล่ะ
เฮ้ย
มาหอด Oslo แล้วเนาะค่ะนี่แหละ มองที่บ้านหินนั่นน่ะ รูปปั้นหินเนาะค่ะแกะสลักหิน นี่พวกนี้ ฝนกระตกพี่น้องเอ้ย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 พวกนี้ฝนตกฝนตก ว่าเป็นใจแหละฝนตก มอง โอ้ย มาปีใดก็บ่พอแต่ฝนตกมาหมองนี่ แม่พวกนี้เห็นบ่น่ะฝนตกตกแห้งพร้อมเด้อ อันนี้อันนั้นดอก เอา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 บ่นะ แต่ว่าคนก็ยังมาอยู่เด้พวกนี้ อ๋อฝนตกแห้งยังแห้งเลยค่ะ
เจนกับเจนเนแล้วหนูจะพูดภาษาอีสานแล้วเมื่อกี้เนี่ย
ต่อไปอีหยังนะพ่อ
ดอกไม้สวยสวยฝนตกดอกไม้ก็ถูกฝน
โอ้อันนี้ผมมองให้รูปปั้น
นี่รูปปั้นที่แสดงว่าต้องมาหนึ่งนี่
โอ้ สวยไหมลูก สวยจ้า
ถ้าไม่เอ๋เนี่ย ถ้าฝนไม่ตกเนี่ย มาข่อยหนูมาทุกฤดูเลยตอนนี้
อืม
ฤดู winter กับมา
มันงามไปคนละแบบเนาะเจนเนาะ
จ้า
เออหน้านั่นนี่ว่า winter นั่นก็งามเด้
winter งามจะเป็นสีขาวหิมะ
เออ เออ กำลังสิสุกเนาะจ้ะ กินบ่ได้ดอกล้ามันเป็นหมากเขาจะปลูกประดับซื่อๆหลายหลาย มันแมนเบิดแมนเบิด เงี้ยว ตาสะอ่อนเนาะมึงเนี่ยจักหมากอีหยังดอก แล้วกันขึ้นไปพูน ถ่ายดอกไม้ก่อนดอกไม้งามงาม นี่ เออลบถ่ายอยู่หันล่ะมันฝนตกให้เขาขึ้นไปถ่ายรูปเลยกับพ่อดอกเออ <coughs> ผู้ว่าไม่เสืออันนั้นมันสิบ่สบาย เขาบอกได้เคยถ่ายพอก็ลูกเขาไหนเขาไปถ่ายเคยเคยมาแล้วล่ะสองเทื่อแล้ว มายามใดฝนตกยามนั่นแม่มาหมองนี่เป็นจังใดยังว่าแปลก มาปีนั้นก็ได้แข้งฝนถ่ายจังซี่ล่ะ โอ้ โอ้ยฉันดอก ยืนนะทีวีลบฝนฝนตก ฝนตกห้ามฝนตกห้าม ทำไมงามงามมาแห้งถึกฝน โอ้ย ฝนตกห้ามมายามใดฝนตกห้ามยามนั่น มาพิพิพิธภัณฑ์อันรูปปั้นหินนี่ เอาขึ้นสั้นที่สามมาเอาไปไป ฝนตกห้ามกูเถื่อกูเถื่อ มาสองเถื่อสามเถื่อ พอแต่ฝนตกห้ามค่ะ ผู้ใดมา Oslo แล้วก็ต้องมาถ่ายรูปอยู่นี่เนาะจ้ะเนาะ โอ้ย สิขึ้นไปเทิงพุ่นเนาะจ้ะ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆ เอาขึ้นสามสั่นแล้วนี่สั่นที่สี่แล้วค่ะเด้อ ไปสั่นที่สี่แล้วไปต่อไปต่อ คนก็ยังมาเนาะเนาะ ต่างกันโฮมมากกับมา กว้างมากเลยจ้ะดูสิ กว้างมากเลยนะ ดูสิเนาะ ก็สิมีเป็นสัญลักษณ์เนาะจ้ะเนาะรูปปั้น เพิ่นว่าเปื่อย มีเบิดเลยจ้ะเด้อ มีทุกกิริยาบถเนาะจ้ะเนาะเบิ่งแน่น่ะ นี่แม่นหยังอันนี้แม่ แม่ลูกบ่จ้ะแม่เนาะเออ แม่กับลูก จ้ะเนาะ พ่อแม่ลูก อันนี้มีแต่เด็กน้อย มีแต่เด็ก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 ถ่ายหรือยังถ่ายรูปหรือยัง โอเคไป
ก็ทายก็ยาย
ไปถ่ายกับยายมาคุณอามาขึ้นมานี่
อืมโอเค
แม่จะมาอยู่ฝั่ง
อืม
หนึ่งสอง อ่าอีกรูปหนึ่งหนึ่งสอง อ่า
มันแอบขี้โผมันไว้ ไม่ได้พุง
แอปได้ไปโหลดมาใส่
ท้อง
แอปคิวโฟไปโหลดมาใส่
แอปคีโบนะ แอปคีโบ <laughs> เข้าใจเอิญเนาะแอปคีโบนะเออ เออฝนค่อยๆไทยอันนี้เนาะแต่เนาะเออค่อยเนี่ยเออนี่แน่เลยล่ะ เออเกินซะบางหันมันโพดแล้ว
นางเบียดเพิ่นกระได
เบิ่งในมุมกว้าง
โคตรง่ายอีกเป็นอีกต่างหาก
อืม เบิ่งเด้อจะได้สิถ่ายลงไปให้เบิ่ง ปูนแต่เบิ่ง นี่อยู่เทิงๆเด้อจ้ะเด้อ ปู้แต่ทางเขาเห็นรีบๆพุ่นเด้อจ้ะเด้อเบิ่งแน่ ไกลมากพุ่นน่ะ ปูนน่ะจากข้างเขาเขามา อืม งามค่ะเบิ่งแน่ ร่มรื่นเนี่ยเด้ กว้างขวางมาก นะเห็นบ่ทางเพิ่นเฮ็ด ขนาดหนาวก็สิงามไปแบบนึงเนาะจ้ะเนาะฤดูใบไม้ร่วงนั่นน่ะ มันสิเป็นเหลืองๆแดงๆเนาะจ้ะเนาะคือจังอยู่ในหนังเกาหลีเลยเด้อสิบอกให้
เผลอพ่อมีเผลอมีเผลอพ่อบ่มีมองกล่องพ่อแม่
อืม เบิ่งเด้อจะได้สิถ่ายให้เบิ่ง ทั่วๆเนอะเนาะย่างอ้อมอยู่ทั้งเทิงชั้นเทิงเด้อจ้ะ สิมีหลายๆกี่ กระสางงามนี่เนาะ ได้ใหญ่ได้งามเนาะจ้ะเนาะ นี่แหละค่ะเมือง Oslo นะคะรูปปั้น หินนะคะเนาะรูปปั้นหิน เปลือยนะจ๊ะเนาะสัญลักษณ์ ปูนมันเนี่ยพุ่นน่ะแฮกไปน้องเอ้ย คิดถึงอันหยังก็อยู่ทางเชียงใหม่เนาะจ้ะเนาะสวนอีหยังเพิ่นน่ะสวนพฤกษศาสตร์บ่ได้หยังน่ะจ้ะ เออก็สิมีพื้นที่กว้างใหญ่ๆจั่งซี้คือกัน จ้ะ มีหลายนะมันเป็นชั้นเป็นชั้น ย่างอ้อมเบิ่ง กล้อง กล้องก็สิบ่นิ่ง เออเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งสูงเราจะตั้งกันไปเลยนี่เราตั้ง แล้วเรามากินไก่เปลือยนะคะรูปปั้นหินเปลือยเบิ่ง เฮ็ดได้จังได้นะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวสิไล่ขึ้นมาให้เบิ่งนะจ๊ะ เบิ่งนี่ สุดยอดประติมากรรมนะคะเด้อ สูง โอ
เจ้าสมห้ยังวะ
ยแจ่วขมแจ่วขมอำลำไม่เด้อหากันยังวะ
คุยอำลำเข้าบ้าน
อืมอืม
เจ้าซิม
บ่มีสม
เฮ็ดหยังกินเฮ็ด
เนี่ย
สมจักถ้วยไป
หยังกิน
สมหยัง
สมจักถ้วยสมบักนาว
ใส่บักนาวอ่ะเนาะเฮ็ดแบบใส่บักนาวไม่กิน
แก้วส้มนะ
ใส่บักนาว
ไม่ยังเกาะ
บักบักเอ้ยบักพริกนี่ซ่อนหน่อยนึงนะน้องเด้อ
จิ้มจุ่มบ่นี่มื้อนี้จิ้มจุ่มบ่
ฮะ
ใส่บักนาวใส่
บักนาวบักนาว
จิ้มจุ่มบ่โอ้ไม่ยังกันนั่น
จังได
กับพริกป่นน้ำปลาผงชูรส
ปูอลาสก้าพุ่นน่ะเพิ่
บัก
หัวละ
นมีปูอลาสก้าเด้ค่ะเบิ่งยายมีเพิ่นมีปูอลาสก้าให้
นาวทำนั่นแหละ
แม่
ร้านหน่อยพร้อมเด้ค่ะพุ่นน่ะ
หลานน้อยนะ
เองผู้ใหญ่
ให้เกวลีน
มามาเฮ็ดกันเลยไหม
กินนิด
จักสิกินหยังค่ะนางบ่อึดแต่แนว
เฮ็ด
อืม
กินแม่นหยัง
อ่ามึง
เจ้ากินขมบ่ได้แต่
หืม
กินได้อยู่
จิ้มจุ่มค่ะจิ้มจุ่มพุ่นน่ะ
เฮ้ย เบิ่งคือตาละห้อยคือสิอยากนอนแล้วนี่
เออ
เมื่อยเด้
บ่แม่นง่วงหรอบ่ครับ
เสร็จ
หมดมือ
จังหวะ
จิ้มจุ่มค่ะจิ้มจุ่มพุ่นน่ะ
บ่ได้นอนเบิดมื้อเลยนี่ก็ได้
เนี่ย
ผมว่าง่วงแล้วล่ะ
คักคักคักมา
ยายเมย์แกะปูให้กินแล้วเนี่ยเนี่ยโน่นในถ้วยก็เต็มโน่น
วันนี้จะมีเมนูจิ้มจุ่มนะคะพุ่นน่ะเบิ่ง
กินให้หมดนะ
ให้ไหลของงานกับหมอนี่แหละค่ะ
อืม
มีหอดหมอจิ้มจุ่มค่ะพวกนี้พุ่นน่ะ
เออ
อืม
ยิ้ม
นั่ง
ยิ้ม
นั่ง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 เมื่อยค่ะพาไปเที่ยวมา
นางเมื่อย หน้าละห้อย
นั่งนั่งห้าละห้อยแล้วพุ่นน่ะเอาใส่ลงไป
หล่นเลยจ้ะ
จิ้มจุ่มค่ะจิ้มจุ่มประเทศนอร์เวย์ค่ะ จุ่มจิ้มจิ้มจุ่ม
ว่าบ่ทำใจดอกว่าบ่พอเอาไปลงต้มหมอง
แม่ใจเย็นๆมันสิเดือดอยู่เจ้าเป็นคนใจห่อนแท้เด้อเนี่ย
อะไรครับลูก
ตอนหมู
ไม่เอาจิ้มเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงพ่อนั่นแหละเดี๋ยวพ่อกำลังทำให้แป๊บนึงแป๊บนึง
มันบ่ได้
ตอนหมู
มันไม่ได้บรรยากาศเข้าใจไหม
ประเทศตอนหมู
เดี๋ยวแป๊บนึงนะลูกนะ เออแป๊บนึงนะพ่อกำลังทำนะ
นั่นล่ะ ก็จะไว้ไม่กับมือ
ตอนหมูก็ได้
ก็เลยว่า
เออทำแบบนี้ทำแบบเดียวกันใช่ไหม
ขึ้นอย่างน้ำตอนหมูจิ้มจุ่ม
คือยากนะตอนหมู
โอ้ยหัวได้อะนี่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 กำลังห่อนกำลังห่อนเดี๋ยวมันทันได้เดือด
ยัง คือทอดตอนตับตับก็ได้หนาหนานะ
อย่างนกแม่บัด
เออ
เออเอาลงนี่
เอาลงเอาลงเอาลงเอาเอา
เออ ตับกับหนาหนานะตับหมู
ไม่ยังตับบ่ ตับหมู
เออให้กับปอดตอนมักใหญ่
เฮ้ย
ต้มเอาต้มเอา
อืมย่านบ่คนต้มอยู่ดอกนะวะ
ต้มเอา ต้มต้มเอาต้มเอาพวกเนื้อ
อืมมันบ่ได้บรรยากาศลูก้สาวนะ
โอ พุ่นน่ะพวกในปูอลาสก้าเกวลีนพุ่นน่ะ
อืม
มาพี่ก็ได้กินอีกแล้วปูอลาสก้านี่
อืม
ผักเป็นกะละมังกะละมังค่ะ นึกขากุ้งโอ้ยนี่นะแจ่วโอ้ยน้ำลายเหีย น้ำลายเหียน้ำแจ่วขม มักขนาดได้แจ่วขมก็ตับนี่เจนเลย
อืม
อะไรลูก
เออ
ป้านี่มักขนาดได้ตับก็แจ่วคนไหม
คุย บ่ต้องซุก อร่อยไหม อืม
มาเด้อค่ะเด้อกินปูอลาสก้า กินอีกแล้วมาพี่ก็ได้กินปูอลาสก้ามื้อนี้นี่แหละของแท้มันจังแม่นค่ะแกะออกมามีแต่เนื้อกับเนื้อเลย
อร่อยคนว่า
ถ้าพูดถ้ากินนั่น
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดหรอก
จิ้มจุ่มค่ะ
อืมเราจะจิ้มเยอะนะลูก
หาบ่ได้
เอายังนิ่งนิ่ง ว่าดูบัดนี้
อืม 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 ท่านนี้กิน
คือบ่ได้
แหมมันกำลังเดือดเห็นบ่มันกำลังโพด
อืม
ปิดฝาไว้แล้วแม่สัน
อืม
อีแม่แล้วใจห่อนเข้าใจบ่
โอ้ยไอ้กระใจห่อนให้กันแล้วกูหิวเกินตอนนี้ โอ้ย
ถ้ากันไปเบิ่งกันนี่ก็พิพิธภัณฑ์อันรูปปั้นหินนั่นน่ะเนาะแกะสลักหิน มาเพื่อฮอดบ้านนะพี่น้อง
เมืองไทยเขาเฮ็ดได้เพราะหยังเพื่อมันสิแดงสิเพราะพอล่มเปิดบอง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 เขาจะเอามาเสิร์ฟได้แม่
สามทุ่มหอดเนื่อนเพื่อขึ้นมา
โอ้ยหมดเว้ยฐานเมืองไทยน่ะ
หิวข้าวมาหอดแล้วมาเก็บอันนี้กินค่ะ
ไม่ยุค่าก็ไม่อันนี้มันต่างกัน ชิมไหมอันนี้นี่
หาบ่อันนี้บ่แน่นี่นี่เห็นบ่นี่เบิ่งเด้อสิแกะปันเบิ่งนี่เห็นบ่นี่มันจังแม่นนี่เห็นบ่นี่
จ้าจ้าจ้า ไม่แต่น้ำลงๆค่ะ
นี่เขาจังว่าปูอลาสก้าของแท้ค่ะ
ลง เอามาส่ง
เนื้อเป็นชิ้นใหญ่ๆเลย
อร่อยไหมลูก
เต็มๆอ่ะ
อืม
น้องเกวลิน ไม่กินหมูนากินเองอปูอลาสก้า
ได้ ได้อนุญาตหลานกิน
อืมนี่นะ
เอาอืม
ร้านมัน จักมันจะกินหยังค่ะนะ
แล้วจักสิกินหยังต่อหยังแล้วนะ
อืมเต็มหน้าเต็มตาลง
อืม โยโกะ
เกว่าถือปูขึ้นมาสิลูก
อยากกินเอง
อ่าดูถือปูขึ้นมาสิ
เนี่ยเนาะ
อืม
นี่
อืม
เดี๋ยวแป๊บนึงลูก
อืม เอาเปลือกมันเนี่ย
เพิ่นว่าร้านอันนั้น
เกว่า
อืม
ร้านอยากกิน
แล้ว
เพิ่นมีพอดีเพิ่นก็เลยอัน
ถ่ายเห็นเปลือกน้ำอืม
หนึ่งสอง
เอามาให้ร้านกิน
อืม แหม
นี่โอ
อ้ืม
ยหนูมีหมูกระทะด้วยหนูมีหมูจุ่ม
อืม
หาแดกดาบมึงโอ้โห
หมอยังก็เพิ่นว่าหมอแม่นาคเพิ่นว่า <laughs> น้องแม่ว่าหมอแม่นาคร้านก็งงหมอแม่นาคอะไรคือหมอแม่นาค
หมอไม่ได้ หมอมางง หมอจากหมอไม่ได้
เดี๋ยวก็บอกว่าหมอดินซัดๆแม่แม่
กุ้งหลาน
หมอแม่หมอแม่นาคได้ยังไง
ยายขอกินหน่อยนะ แย่งหลานกินก่อน
อืม อืม
เอาซ่อนก็เอาซ่อนหน่อยมาให้คนบ่
ผู้ใดล่ะ
ไอ้แม็กบ่
ซ่อนเอาไว้ไผ
มันแม่นเอามาให้น้ำจิ้มฮิโบเจน
จับไว้บ่รู้ดิ
อืมเอา
เอา
อืมเอาอืม
เอาตะเกียบน่ะไปเอาซ่อนเอาตะเกียบเกาหลีเอาซ่อนลาวกิน
เอามาเอามาเบิดเลย อืมเอาโหลดเอาเบิดอันนั่นล่ะ
บอกมาให้แม่ก่อน
อืม
เอวเอวเอาซ่อน
อืม
ไหม ยุงยุงเขา พ่อทำไม
เออแม่เปิดประตูหลังบ้านไปปิดเลย
โอ้โอ้เออ
ทำไมลูกคิดว่า
แม่นละคำแล้วมันอันนั้นมันมาทางหลังบ้านอืม
อืมมันมา
อืม
นี่เดี๋ยวมาจับนี่ละ
เออเห็นบ่นั่นเพราะแม่นเพิ่นน่ะบ่มักนุ่งเอง
เฮ้ยนี่แหละ
เออ ทางนี้คือจะบ่ได้เห็นปรากฏหั่นน่ะ
ปั๊บแล้วบินเลาะมามาปั๊บนี่แหละ
อืม อืม นุ่งมักคน
โอ้ตาย
อืม
อืม
เปียกมดบาดนี่กว่าจะมัน
เดี๋ยวยังเอาไปอันเนี่ยเอา
ระวังนะนะอืม
อืมกินแล้วยังเอาไปล้าง
ยายไม่ไปมันอืม ขาเขอ
อืมย่อยสุกๆซะวะ
น้อยไปอาบน้ำแล้วกินอิ่มแล้วนะ
อืม
อืมแซ่บมดละ
ไว้สองนาที
อาบไม่ได้ยังไม่ถึงสามวันเลย
เอา
ต้องครบกำหนดก่อนด้วยครับ
เอาเป็นยังกันครบกันมาสามวัน
ไม่ได้อาบบ่อยไม่ได้
โอ้ย
ใช่ไหมลูก
อืมอืมเหนียวตายอยู่หั่นละจ้ะ
เป็นอย่าง
อืม
ฮะ
แนวกินมันมีแต่แนวเหนียวๆว่าที่น้องมีมากหลาย
เออ อืม
รู้จักคว่ำครับ ร้านมันหิวน้ำว่าเห็นบ่
กินอีกแล้ว
ฮะ เอ้าขโมยเกี๊ยวกินอีกแล้วเหรอ
น้ำแก๊กฮวย
มันแห้งหูเย็น
ไม่เอาไม่พูดนะลูก อ่ะ
มันแห้งหู
มันจะความ
อืมแห้งหู
เอาเลยครับ
อืม
แจ่วใส่บีขมขม
อืม เนี่ย
อืม
บ่ค่อยมักปานใดละ
ตับตับตับ
ลืมของแม็กมาละ
ตับตับไม่ตับ
อันนี้
ตับตับนั่นแหละตับเขาบอกตับ
อันนี้ก็ อันนี้ก็คือน้ำใสจงลงอยู่อันนี้
พ่อแม่
เออเพิ่นเพิ่นบ่กินขมเอาเอานั่นไป
อ้าว
เขาครัวมันบ่หลายมันเบิดจำนั้น
อ๋อนี่ก็จงลงเลย
โอ้ยกันละใส่หลายข้างนอก
อยู่เนี่ยไม่ได้เหมือด
ใส่ในกระปุกมันเบิดไปเอามาใส่เอ๊ะอยู่ไหน
ไม่ได้เบิดได้เลยนี่
ในกระปุกมันเบิด ตัวไอ้
เออเดี๋ยวนะเออเดี๋ยวมันก็อืด
เออก็จะว่าไอ้สิใส่หลายๆให้มันอืดมันมันเบิดเบิด
เดี๋ยวมันก็อืด
เออ แต่สิใส่หลายๆให้มันอืดมันบืดมันเบิด
เอาละอืมคีบ
มันเอาไปใส่เจียวขมเบิดทั้งสองอันเออ
เนี่ยละคีบกินผักบ่ได้
จะได้คีบกินพักกันจนอิ่มก่อนละพูดนั่นน่ะ
เออใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
โอ้ยมีชน
พุ่นน่ะ
เนี่ย
โอ้
อุ้ยน้ำเปล่าก็ไปส้น
ยมีชนพร้อม
เดี๋ยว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 อย่าเฝ้า
ยาย
โอ้ยมีชน
อืม น้ำเปล่าก็ไปส้น
เอาอีกทีนึง
พุ่นน่ะ
ยาย
กี่วะหนึ่งสอง
อ้าวชนซ้ำ
พุ่นน่ะ
คุณนายที่จ่ายไทยเลย
ชนน้ำเปล่า
อืมส้นน้ำเปล่าก็ยายมีล่ะบัดนี้
อ
อืมื
ม
ร้านหน่อยก็ได้อืม
มีชนพร้อม
คัก
เบย
อืม
ไปกิน
ปานอยู่ในร้านเมืองไทยเลยค่ะ
กุ้งมัน
หมอจิ้มจุ่มค่ะเบิ่งแน่พุ่นน่ะ
โอ้ย
ไม่หยัง
อยากกินของหลานมันกิน
ยัง
ตัวแก่ประมวล
โอ้ไอวิดีโอ
เอ้ยอ้วนอยู่
ข้าหมอบ่เห็นหน้าเห็น เห็นแต่หน้าผากคนงามเห็นแต่หน้าผาก
อืม
ข้าหมอน้อยหน้า
เอาเรื่อง
เห็น เห็นแต่หมอบ่เห็นหน้าดอก
ตกใจ ตกใจว่าไม่มีแล้วก็เห็นอะไร
เออเออยินแต่เสียงด้วยกัน
ตักกุ้งอย่างเดียวละ
<laughs> มันตกใจว่าหลานสาว
เห็นตอน
ค่ะ เออ
เห็นตอนหมูแล้วย่านเห็นตอนตับแล้วย่าน อืมโอ้ย
โอ้ยหัวเด้
อืมอะไรละ
ว่าสิว่าอยู่บ้านใส่คนถือบ่หันบ่บ่ได้มาถ่วงค่าแต่บัตรเดียวเลยบ่บอกบ่ถ่วงแล้วแต่สิเฮ็ดโลดอะนะน้องมี่มันน้องมี่ว่าโอ๊ยตอนหมูจะ
อืม เอาจ้างวะ อืม อืม
อื
ขึ้นบ่
ม
มีดแห้งบ่เข้าแห้งคักละบัดนั้น
อร่อย
อืม
ยอดเลยใช่ไหม
พุ่นน่ะ
ฮะ
น้ำจิ้มใครน้ำจิ้มมันเนี่ย
พุ่นน่ะน้อยๆก็ฮู้จักซกไม้ซกมือเอาไปผสมกันเอา
บ่บ่เดี๋ยวสิตักเอาดอก
อืม อืม
บ่ค่อยมักน้ำจิ้ม
อืม
วุ้นเส้นใส่ละบ่เจน
ปานใดล่ะ อืมเอาโต๊ะลงอีก
มากันนะเจนเอาวุ้นเส้นมายุ่มกันนะเจนจักบาทเออ
เอาวุ้นเส้น
เออจักหน่อยเบิ่งกันนะเจนเออ เออบาทเออนั่นล่ะเอาลงจักบาทเด้อวุ้นเส้นนี่บาทที่น่าเป็นตับกับวุ้นเส้นกับผักนี่ล่ะ อันนั้นเองก็บ่ได้บ่ได้ดอกเอา
อืมเบิ่งตับกับห้าประกอบลง
เออ
อืม
สะใจขนาดที่โดนทอดตับ
บ่เราเฮ็ดซาชิมิหลายเราก็เลยติดเพราะว่าเราสิมาเฮ็ดบางบ่ได้
เออ แม่นบ่ เออพอตอนนั้นบ่
ถ้าเฮ็ดบางแล้วมันไอ้ มันได้หน่อย เขาสิขาดแก
อืม
เราก็เลยติด เฮ็ดหนาๆ ผม ผมแปะตายดีกว่า
โอ้ยเจ้ามันไปตายบ่ต้องว่าเด้อแก้วนี่
อืมว้ายขม
ขอยคักคัก
โอ้ยก็บอกแล้วว่ามันขม ข้อยกินบ่ได้ยังวะ กินได้อยู่
เดี๋ยวก็ลงไต่แล้วจะเอาตับลง
อืม
อืมโก้นะทั้งเจ้าทั้งเทิงเด้ออืม กันเลยจะเอาผักเอาหยัง
เอาโหระพามาก่อนนะ
เอาลงใส่นี่บ่
บ่แล้วมานี่
เอา
นายซิมเบิ่งซิมเบิ่ง
เอา กันโหระพาเอาค่ะสัน
บ่มันบ่เค็ม
ข่อยใส่ทั้งขมเลยทั้งสมหมดเลยนี่
มันเค็ม
<laughs> บาดว่ามันเค็มหาคนนี้
น้ำปลาอะไรบ่
เฮ็ด เฮ็ดอย่างมีแต่เค็มเด้อ
อืม อืม
มันเฮ็ดกับข้าวยังกินน้ำบ่ได้ดอก เค็ม
แด่
มันนักอะไรบ่
คักเนาะอันนี้
ใส่ทั้งน้ำตาลนะอันใส่ทั้งอันนั้นบ่เจนใส่ยังใส่ทั้งน้ำปลาทั้งเกลือบ่
ใส่นะ บ่ใส่แต่น้ำปลา
บ่แต่มันหาเข้ม
แจ่วขมก็ต้องใส่เกลือ ไอ้เบิ่งในสแต็กแดกตับที่อีโปงล่างอยู่
บุยซื้อสเต็กแดกตับ
เอ้าก็อีโปงล่างช่องอีโปงล่างบ่เคยเบิ่ง
เออ
แม่นบ่โอ้ติซื้อ
สแต็กแดกดับบักโปงลางอืม
เออสอีสแต็กแดกตับ
ซื้ออาหารว่าบ่ บ่
อืม
นะมัน
บุย
สแต็กแดกตับ
เขาเฮ็ดแจ่วเขามากินจุไง
บ่
เขาเฮ็ดแจ่วเพียขมเนี่ยเขาสิใส่เกลือเขาจะบ่ใส่น้ำปลาหลาย
บ่ โอ้
เขาสิใส่เกลือนำ
เออนี่ก็เคล็ดลับอีกหนึ่งแล้วบ่ติ
ไม่เอา
เออ
นี่ไงเนื้อยายเมแก่ไว้ตั้งเยอะตั้งแยะ
อืม
อันนี้เอาไว้ประดับบารมีก่อน
อืม
อืม
อยู่ไสล่ะ โอ้ยซั่นจังซี่ล่ะคันเฮาได้กินบ่สิ
<laughs>
อย่าเบาๆนะ
หนีไปนอนไปหนี
ประมวลเอาคลิปนี้ลงอยู่บอกแต่
อืม
เอาลงรู้เฮาบ่ยากเลยล่ะ
อืม
เฮาบ่ได้เฮ็ดหยังผิดเนาะ
คือว่าจะออกจ้ะ
บ่มื้อนี้ออกยังวะ
อืมอันนั้นแล้ว
กลับมาแปดโมงเช้าก็ได้ตัวมื้ออื่น
อืม
โอ้ยแปลวันอาทิตย์สา
มื้ออื่นก็วันอาทิตย์ตัว
อืม
ก็ไปวันอาทิตย์ตอนแรกอ่ะ
อืม
เปิดอยู่ที่วันนั้น
เรื่องอย่างไม่จะบอกเปิด รอตีสาม
หืม
อร่อย
อร่อยเนาะกินเยอะๆนะลูก
จักกุ้งจักปูบาทนี่
อืม
อืมเจ้ากินหยัง
จักปูเส้นจักหมูขนาดยายเมญาติกินน้ำเลยได้น่ะ
เออเต็มถ้วยอันใหญ่
<laughs> เย้าในหม้อบ่สุกจักเทื่อเว้ย
อีกแล้วอีกแล้วเกลบอกว่าอีกแล้ว
อืม
เหลือก่อน
อืม
โอ้ยมันกระทานจำนี่แหละมันอ่อนๆไฟอ่อน
โอ้ย
มันก็ทาน
ๆค่อยๆไปไฟแห้งหลายมันเสร็จเนี่ย
ฮะ อะ อันนั้นมันคืออะไรลูก
เอาอันนี้อีกหมูป่ะนะ
หมูอยู่ในถ้วยหนูก็มีไหมล่ะ หมดแล้วบ่หมู
ไหนยายดูหมูเออหมู
หมูหมดแล้วเหรอลูก
ว้ายยายเมย์กินมดกินหมูหลาน
ไม่ได้กินหมูหลาน
ไม่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อไปลวกให้ใหม่อย่างดีใส่ไข่สามใบเลยนะลูก อร่อยใช่ไหม
ประมวลเอาไอ้
อืม บ่
ผักลง
เอาผักบ่เอาเอากิน
เที่ยงคืนมื้อนี่นะเบิ่งแล้วแม่
เอา
บ่ได้อิ่มหรอกไอ้มาหกวัน อีหลีน้องอีหลี
อืม
อะไรลูกเดี๋ยวพ่อน้ำให้เดี๋ยวพ่อ
เอาเอาพ่อลวกลวกอย่างนี้ด้วย
ยั่ว
ผักมัน
เอาบุญเส้นลงนี่แหวะ
เอาเอาลง
กินกินเส้น
อืม
เอาเส้นนะนะ
เส้นตัวไหนเออตัวหน่อยนั่นติอืม
นั่นละ
เอาบ่เฮ็ด
โยนลงรถ
เอาอืม
นั่นละเอาเส้นข้างไว้เทิงบัดมัน
อืม
ยุบแล้วจังคีบกินบัด
ไอ้ไปกินเนื้อย่างจิ้มจุ่มอยู่ร้านเมืองไทยนี่ไอ้บ่ได้กินดอก ไอ้กินเหล้าก่อน เพราะเขาสิ
จำ
บ่เสียตู้เย็นไว้เฮ้ย
ไม่ยัง
นี่น้ำแข็งอยู่เด้
โอ้ยเฮามาอยู่นอกเว้ยเฮาบ่อยู่ได้อยู่เมืองไทย
มันกระเดือดอยู่ดียังว่าน้องเมย์